ฮัลโหลมาวันนี้เราจะมารีวิวแอมบาโดพีคอลลาเจนไซเบทายพัทซีนะ1นึ0 0 0มิลลิกรัมนะคะก็จะมีทั้งไเดเบไทายแล้วก็วิตามินซีมามาดูว่าในกระป๋องนี้มีอะไรบ้างกระป๋องอันนี้เป็นกระป๋องแบบฟูดเกรดนะคะคือปลอดภัยมากเป็นแบบกระป๋องสำหรับอาหารหื่นมผงเด็กอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ5000มิลลิกรัมนะคะที่ญี่ปุ่นนะเขาจะ นิยมมากโดยการที่แบบทำคอลลาเจนหรือนมผงเด็กเป็นในรูปแบบนี้นะค่ะก็คือเป็นผุ่อยแล้วก็เป็นซิปล็อกนะคะแล้วก็แค่ฉีดเขง้งหมดสงกรอบก็จะเป็นในแบบนี้ก็จะเป็นผงสีขาวคล้ายๆนมผมเลยทำไมเราต้องทานคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนอ่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่ในร่างกายของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนจะลดลงข้อเสียของเราคืออะไรหนึ่งก็คือผิวเหีย่ยาวง,งา่ย สองคือผิวเริ่มหมองคล้ำสามคือน้ําในกระดูกน้อยลงนะเส้นเอ,อเ็นของเรามันจะมีปัญหาเราก็เลยต้องทานคอลลาเจนเนี่ยเข้าไปเสริมแต่น,นี้คอลลาเจนที่ดีก็คือไตรเไทด์ไตรเไทด์จะดีกว่าคอลลาเจนในท้องตลาดทั่วไปที่มันเป็นแบบเปปไทด์นะคะคือเปปไทด์อ่ะมันจะเป็นโมเลกุลใหญ่เวลากินเข้าไปไมันต้องใช้เวลาแบบหลายๆชั่วโมงในการทาี่จะด้วยแต่ว่าเป็นไตรเไทด์เนี่ยคือสามารถ,าารถดูดซึมที่กระปุกแก้มเลยก็จะมีเซลล์เลือดใหญ่อยู่ในปากนะคะวันนี้จะทานเกี่กับน้ำส้มซึ่งจริงๆแล้วอะ่ะ โดยตามกฎหมายที่อยอยตั้คือเราจะทานไม่เกินวันละ1 0,000ห 000. มืนมิลลิกรัม1ช้อนก็คือ5้าพันใช่ไหมก็ใส่ไม่เกิน2ช้อนนี่น้ำเย็นด้วยนะเนี่ยดูใส่เลยใครก็ลองดูไปผสมกันอะไรก็ได้ก,กาแฟน้ำเปล่านม,น,มน้ำผลไม้โยเกิรต์ตได้หมดเลยนะยมันไม่เปลี่ยนรสชาติของเราไม่มีสีไม่มีกลิ่นอย่าพยายามกินคอลลาเจนที่มีน้ำตาลมากนะคะเพราะวานทีมันท ให้าหนักขึ้นหนยตโตเคใครมีข้อสงสัยอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็ถามไปได้ที่น้องๆตัวแทนทั่วประเทศได้เลยเอามาทั่วไทยแนด์